มาอีกแล้วจ้า โอ้ หิมะมาอีกแล้ว สวัสดีค่ะพี่น้องจ้ะ ตอนนี้ติ๊กก็พาพี่น้องลงทะเล เพราะว่าน้ำลงจ้ะมึงนะ น้ำลง ติ๊กจะพาพี่น้องมา เก็บหอย จูบกับหอยแมงภู่จักหน่อยจ้ะ มื้ออื่นติ๊กว่าติ๊กจะไปแกงใส่ ฟันสิงโตที่เฮาเก็บมาเนาะจ้ะเนาะ นี่นะ ท่าเก่าเลยจ้ะใกล้ๆบ้านเนาะ ท่าเก่าตรงเก่า โอ้ยหอยแมงภู่ หอยแมงภู่ อันนี้หอยแมงภู่สีฟ้าจ้ะ มันจะโนโตหน่อยก็หอยแมงภู่ที่ตี ไปเก็บ นะคะเนาะ หอยแมงภู่สีฟ้า โตจะน้อยกว่า แต่ว่าตีจะย่างพี่น้องไม่เก็บทางพี่ ลงต่ำๆ มันค่อยมีอาหารเยอะ นี่ค่ะ โอ้ย อย่างงามเลยจ้ะ ตัวใสๆ หอยแมงภู่สีฟ้า พี่น้องก็ว่าอันตีเขาบอกเก็บไปตากแห้ง ตีก็ทยอยไปค่ะพี่น้อง ตากอยู่ แห้งทยอยเก็บไปค่ะ กล้องตี พอจะลงทะเลกะ จะเป็นหยังค่ะ ดับเลย ค่ำค่ะ ค่ำๆฝรั่งกับผ้าหมายางอยู่ค่ะ เลี้ยงหมาก็ต้องพาหมายางเนาะ โอ้ยตัวนี้ตัวอ้วนคัก จูบกันหลายเนาะ ถุงมือก็บ่ได้ใส่มา โอ้ยแบตเตอรี่ตีพี่น้องเอ้ย สิได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งซ้ำใดเนาะจ้ะ มันมีแบตอยู่แล้วค่ะแต่มันดับไหมกล่องตัวนี้ไหมจ้ะ เริ่มได้ใหม่แล้วบ่ สงสัยอยากได้อันใหม่แล้ววะ เก็บเอาตรงนี้กับ เป็นตา พ่อเลยได้จ้ะ มันหลายเนาะ สิเก็บได้ซ้ำใดเนาะนี่เนาะ มันดับไหมคะแบตเตอรี่ก็เหลืออยู่ หลายอยู่เด้ เมื่อก่อนตีเก็บอยู่พูนจ้ะแต่มานี่ตีพามาเก็บตรง อันนี้ลงมานี่จักหน่อยค่ะ หอยแมงจูบ หอยจูบนะหอยแมงจูบ หอยจูบตัวบ่ใหญ่เนาะ เดี๋ยวถ้ามันแบตหมดติขอเก็บคนเดียวเนาะจ้ะเนาะเพราะว่า บ่ไหวแล้วค่ะ แปลกจ้ะ เราเก็บก่อนพี่น้อง ลงจะได้หอยแมลงภู่นี่แหละจ้ะ เปิดออกมันจะหอยแมลงภู่ กากซากอยู่จ้ะ เปิดออกมันจะหอยแมลงภู่ เป็นตับๆ น้ำมันลงจ้ะมัน อาทิตย์หน้าแฮ่งสิลงคัก เก็บตรงนี้ติก็จะกลับแล้วจ้ะ แบตเตอรี่บ่ได้การจ้ะมื้อนี้ ไปแค่พอกินเนาะจ้ะเนาะ เปิดออกมีแต่หอยแมลงภู่ เลือดออกจ้ะ เดี๋ยวมาโอเคจ้าเดี๋ยวตีกับจะพาพี่น้อง กลับกันแล้วนะคะเนาะ ได้มาพอกินแล้วจ้ะ เดี๋ยวก็ทยอยเก็บ ตากไปเรื่อยพี่น้องว่า ตากแล้วก็เอามาเฮ็ดกับข้าว แซ่บว่าซั่นว่า เดี๋ยวจะลองเบิ่งเนาะเพิ่นให้เมนูมาอยู่จ้ะ จ้ะพี่น้องที่ก็ได้มา วันนี้เอาไปซ้ำนี่นะคะเนาะ เห็นก็อยากเก็บอยู่จ้ะแต่ว่า เดี๋ยวสิหนักหนารถนะคะ สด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 ปะ กลับบ้านกันค่ะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 2 ทุ่มแล้วล่ะยังพอได้มืดเนาะ ไป บรรยากาศ แดดกำลังสิออก มื้อนี้ฝนตกหมดมื้อเลยจ้ะ ยังตกบ่คักแต่ว่ากะตก พอได้ผักได้ออกได้งามเนาะ ฟันสิงโต ผักกาดขมกำลังแตก นี่ค่ะ ผักกาดขมกำลังแตก กอเก่าเพิ่นค่ะ จ้าในขณะที่เฮารอหอยของเฮา ลวกเสร็จนะคะเราก็จะมา อันนี้ถั่วงอกนะคะทำความสะอาดนะจ๊ะที่ทำการเพาะไว้ ตั้งแต่วันอังคารนะจ๊ะตอนนี้ก็ เก็บกินได้แล้ว เพราะว่าอันนี้ที่จะ เพาะเพราะว่าจะไปกินอยู่บ้านพี่เพิ่นนำจ้ะ จะไปกินกับขนมจีนเนาะ โอ้ ใช้ได้อยู่จ้ะ ใช้ได้อยู่นะ นี่ชั้นแรกของเราก็ได้เยอะอยู่ค่ะ ชั้นที่สอง ว้าว ชั้นที่สองยิ่งสวย สุดยอดมาก อันสุดท้ายแล้ว อันนี้ยิ่งสวย ยิ่งอวบจ้ะ อวบขาวมาก โอ้ย ขาวสุดๆ ขาวสุดๆ ค่ะ ถั่วงอกที่เฮาทำความสะอาดเรียบร้อยนะคะ เฮาก็จะแช่ด้วยน้ำเปล่าแล้วก็น้ำส้มสายชูเนาะจ้ะเนาะ เพราะว่ามันสิเฮ็ดให้ถั่วงอกของเฮานะคะบ่เสียง่ายนะคะ แล้วก็เก็บไว้โดนเนาะ แล้วถั่วงอกก็บ่เป็น คือถั่วงอกบ่เป็นสีแบบน้ำตาลนะคะ แช่ไว้ก่อน จะทำให้ถั่วงอกเรากรอบน่ารับประทานด้วยค่ะ กินไหม กินไหม จากที่เฮ็ดส่วนผสมของแป้งเนาะค่ะเนาะ ก็ใส่แป้งอเนกประสงค์ลงไปจ้ะ ก็แป้งมันจักหน่อยจ้ะ จะใส่ผงฟูไปด้วย จะใส่ผงฟูไปนำจ้ะ หน่อยหนึ่งเนาะ จากนั้นตีจะใส่เป็นพริกไทยดำ ผงปรุงรส เติมน้ำเย็นจัดลงไปจ้ะ ตีบ่มีแป้งทอดกรอบเนาะคะเพราะว่าบ่ได้ซื้อมาไว้เนาะ ส่วนมากจะใส่แป้งอเนกประสงค์ในการทอด กรอบ แทนนะจ๊ะ มานี่จ้ะ ตีจะใส่กระเทียม ที่เก็บมานะคะหั่นลงไปด้วยนะจ๊ะ นั่นก็จะเป็นหอยแมลงภู่ ที่เราทำการแกะเรียบร้อยนะคะลงไปคลุกเคล้าเลยเนาะ ใส่ไปเยอะๆเลยจ้ะ น้ำมัน สำหรับทอดลงไป แป้งของเราก็กรอบได้ที่แล้วจ้ะ ปิดไฟเลยจ้ะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อย หอยกรอบทอด เสร็จแล้วจ้า เมนูหอยทอด ที่เก็บมาจากทะเลสดๆกับน้ำจิ้ม รสเด็ดจ้ะ นี่จ้า มาจ้ะมากินนำกันกับตีจ้ะ กินอันนี้ตากแดดกันจ้ะ แต่กินมากเลย จะได้พี่น้องจะได้เห็นนำเนาะ พ่อใหญ่บ่กินนำจ้ะ <laughs> กินคนเดียว จ้ะ แป้งกรอบพอดีเลยจ้ะ กินกับถั่วงอก เข้ากันคักจ้ะ หันท่าใดก็บ่ได้ดังใจจ้ะพี่น้อง กินในบ้านพ่อใหญ่ก็ แล้วก็นอนจ้ะ เจ๊ก็เลยนั่นน่ะ เดี๋ยวนี้น้อยก็บ่ค่อยอยากออกกล้องนำค่ะ เวลาเฮ็ดกับข้าวกินนำกันจั่งซี้ค่ะ มันอายเนาะ ก็เลยบ่ค่อยได้เฮ็ดกินนำกันจ้ะ ก็จะว่าไปแคมปิ้งไปหยังสิโอเคอยู่ อีกคำหนึ่งจ้ะ เดี๋ยวขอตัวพี่น้องไปก่อนค่ะ คำสุดท้ายท้ายสุด กินคนเดียวคือเก่าเนาะ หวานมากค่ะ ยามกลางคืนอากาศเย็น ยามกลางเว็นอากาศร้อน เมื่อวานเมื่อก่อนฝนตกจ้ะ อากาศเริ่มอุ่นแล้วเนาะ เดี๋ยวผักเพิ่นก็จะได้เริ่มลงแปลงแล้วจ้ะ ไป คลิปวิดีโอนี้ตีก็จะลาพี่น้องไปก่อนนะคะ นะ พ้อกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามาติดตามรับชมคือเก่าค่ะ คลิปนี้ไปแล้วจ้า สวัสดีค่ะ